ทดสอบฟีเจอร์ต่างๆ by Android Service สวัสดีครับ ผมเน็ตครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูกับซีรีส์ Q นะครับสำหรับตัวแรกเลยก็จะเป็นเจ้า Q9 นะครับผมสำหรับ Q9 เนี่ยก็จะได้แรมเป็นตัว Snapdragon แล้วนะครับผมในเรื่องของความแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่ว่าจะเข้า YouTube เข้า Google Map เนี่ยก็คือสบายบือสะดือโบนะครับผมสำหรับต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเล่นตัวฟีเจอร์ 2 หน้าจอกันนะครับเพราะอะไรเหรอเพราะว่าตัวฟีเจอร์ 2 หน้าจอเนี่ยจะเป็นการใช้ตัวแรม ROM แล้วก็ CPU เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักมากเลยนะครับมันก็เหมือนกับเวลาเราแยกสมองไป 2 ฝั่งนั่นเอง ฝั่งหนึ่งเนี่ยไปทำงานด้านวิชาการฝั่งหนึ่งเนี่ยก็มาทำงานด้านสายกายภาพนะครับผมโอเคสำหรับใครที่สนใจจอตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยว่าเหมาะมากๆนะครับผมสเปคเนี่ยเกินพอแล้วนะครับผมแล้วก็ระบบเสียงต่างๆเนี่ยก็สามารถปรับ manual ได้เลยนะครับเพื่อนๆคงจะเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยผมจะสั่งซื้อได้ที่ไหน ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Android Service ได้เลยนะครับ มีพี่แอดมินเนี่ยคอยให้บริการอยู่แล้วครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกในการติดต่อพี่แอดมินนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 091-752-0712 ได้เลยนะครับ Android Service